เรียกเสียงกรี๊ดลั่นฮอลล์กันทั้งงาน เมื่อวิลชวิณ เจียรวนนท์แฟนหนุ่มนักธุรกิจของนางเอกสาวเบลล่าราณีโผล่เซอร์ไพรส์กลางคลางเคิน PALMY Concert ทำบุญหวังผลที่จัดขึ้น 2 วันเต็มในวันที่ 3 และ 4 พฤษภาคมณ UOB Live Hall EMSPHERE พร้อมรับบทพระเอก MV เพลง ซ่อนกลิ่น คู่กับแฟนสาวแบบเรียลๆ จนทำเอาแฟนคลับฟินกันทั้งฮอลล์ ในช่วงหนึ่งของคอนเสิร์ตนักร้องสาวปาล์มมี่ได้สร้างโมเมนต์สุดพิเศษ ด้วยการชวนเบลล่าขึ้นเวที ในเพลงสุดซึ้งอย่างซ่อนกลิ่น โดยมีวิลชวิณเดินประกบอยู่ข้างหลังทำเอาผู้ชมร้องว้าวตามกันทั่วทั้งบรรยากาศในงานและเสียงกรี๊ดที่ดังสนั่น เพราะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ออกมาเล่นมิวสิกวิดีโอร่วมกันบนเวทีสดๆ ความหวานไม่จบแค่นั้น เพราะวิลเผยว่าเขามาชมคอนเสิร์ตทั้ง2วันโดยวันแรกนั่งดูเงียบๆแต่วันที่2ได้ขึ้นเล่น MV ด้วยตัวเองงานนี้ความน่ารักแบบไม่ปรุงแต่งของทั้งคู่ทำเอาหลายคนยกให้เป็นแฟนดีเด่นแห่งชาติไปเลย อีกช็อตที่หลายคนแอบยิ้มตามคือภาพของหนุ่มวินยืนรอเบลล่าถ่ายภาพกับเพื่อนๆอย่างเงียบๆที่หลังเวที เป็นโมเมนต์ที่เรียบง่าย แต่น่ารักสุดๆสมกับฉายาคู่รักขวัญใจแฟนๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจริงใจ งานนี้ทั้งแฟนคลับของเบลล่าและแฟนเพลงของปามี่ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่เต็มไปด้วยความสุข และยังได้เห็นมุมหวานๆของคู่รักดาราที่หาดูยากอีกด้วย